แล้วคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lubpuizzz Channel ค่ะวันนี้เราจะไปไหนกันตินติน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไปทำอะไร
ไปคลอดน้อง
ยังลูกยังไม่คลอดไปอัลต้าเลย
ตาสาว
ตอนนี้นะคะอายุครรภ์37 week นะคะเดี๋ยวเราจะไปอัลตราซาวด์น้องเนาะดูว่าน้องขนาดตัวเท่าไหร่กลับหัวลงหรือยังพร้อมจะคลอดไหมอะไรเงี้ยนะคะมันมี trick อีกอันหนึ่งคุณหมอบอกมาว่าท้องที่2เนี่ยเราสามารถกำหนดวันใกล้ๆสัปดาห์ที่เราจะคลอดได้แอบไปดูตามเว็บไซต์มันมีวันดีอยู่ก็คือวันที่15เดือน5คือดวงจะดีแล้วก็จะสวยมากฉลาดมากแอบบอกหมอว่าอยากได้สักวันที่15อะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราซาวกันก่อนเนาะเรามาดูความน่าจะเป็นว่ามันจะได้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดมันได้ทุกอย่างพร้อมวันที่14เนี่ยคุณหมอจะฉีดยาเร่งการคลอดเพื่อให้เราคลอดวันที่15เลยค่ะ
20ไม่น่าถึงแต่15นี่ลุ้นเหมือนกันนะผมก็ว่าน่าลุ้นเหมือนกัน15น่าลุ้นผมอาจจะถูก
น่าจะก่อนใช่ไหม
80% เลยนะถ้าบอกว่าวันที่20ไม่ได้แต่วันที่15นี่ก้ำกึ่งมากนี่จมูกนะนี่ตานี่ปากเห็นไหม
อ๋อ วันนี้น้องให้เห็นหน้าด้วยจริงๆ
เออใช้ได้เลยริมฝีปากสวยงามไม่มีรอย
หน้าเหมือนตินตินเหมือนกันนะลูก
เออใช่
หลังจากที่เจอคุณหมอเมื่อกี้แล้วเราวัดปากมดลูกเราเหลือประมาณ 1.5 เซนน้องพร้อมที่จะออกมาแบบได้ทุกเมื่อแล้วทีนี้เนี่ยฤกษ์ที่เราดูไว้วันที่15เดือน5เนี่ยคุณหมอไม่ซื้อมันอาจจะก่อนทีนี้เนี่ยไปดูมาใหม่ได้ฤกษ์วันที่11ก็คือเป็นฤกษ์ที่แบบดวงเศรษฐีเนาะทำอะไรก็สบายมีคนช่วยไปมาเนี่ยดีกว่าวันที่15ที่เราดูไว้อีกแผนของเราตอนนี้นะคะก็คือวันที่10เราจะมาโรงพยาบาลใหม่อีกหนึ่งรอบตรวจโควิดก่อนแล้วก็กลับบ้านไปนอนพอตอนเช้าคุณหมอให้มาถึงโรงพยาบาลสัก8โมงเช้าเพื่อที่จะมาเหน็บยาเพราะว่าในท้อง2เนี่ยจะไม่ฉีดยาเร่งแล้วคุณหมอบอกว่าท้อง2เนี่ยไม่ต้องกังวลเบ่งสามอึดก็ออกแล้วแบบ ก็ออกแล้วคุณหมอบอกห้ามเดินถ้าไม่อยากคลอดก่อนก็คือจะกลับไปนอนตอนแรกกะว่าจะไปช้อปปิ้งจ้ะค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ไปนอนก่อนนอนนิ่งๆเดี๋ยวจะคลอดก่อนนะจ๊ะแม่นะ ตื่นเต้นมากวันนี้คุณหมอนัดอีกวันหนึ่งมาตรวจโควิดเนาะวันนี้ตรวจก่อนคลอดเช็คการเปิดของปากมดลูกด้วยค่ะว่าตอนนี้ผนังมันเหลือบางแค่ไหนก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็พรุ่งนี้เราก็จะมาคลอดกันแล้วเป็นไงคุณพ่อ
จุติชั้นเอ็นหรือชั้นสอง ครั้งนี้เตรียมตัวกับครั้งที่แล้ว
ไม่ฉุกเฉินเหมือนคราวที่แล้วเนาะชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ใช่ แบบนี้ดีกว่าบ้านไกล
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอ่ะเพื่อนๆเพราะว่ารู้สึกกังวลไปหมดว่าแบบจะเจ็บเตือนไหม จะมีอาการมูกเลือดไหม หรือว่าจะมีแบบน้ำคร่ำแตกไหมโพงไปหมดจนนอนไม่หลับเลยดูดิ เรามาเขาเรียกว่าวัดความบาง
ความบางของปากมดลูก
ถ้ายิ่งบางก็คือพร้อมคลอดใช่ไหมเราเข้าไปคุยกับคุณหมอมาหลังจากตรวจภายในนะคะ
ใช่
คุณหมอบอกว่าปากมดลูกเราเปิด1เซนขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะคะ เราเปิด1เซนแล้ว เวลาคลอดธรรมชาติเนี่ยเขาจะรอเปิดประมาณ10เซนเนาะ ปกติแล้วเนี่ยการเปิดของปากมดลูกก็จะเปิดทุกชั่วโมงเนี่ยจะเปิด1เซน ตอนนี้นับไปอีกประมาณ10ถึง12 ชั่วโมง เราก็จะคลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูค่ำคืนนี้ว่าเราจะออกมาคืนนี้ไหม ขอภาวนาว่าอย่าฉุกเฉินเลยเพราะบ้านไกลเหลือเกิน
The next morning.
พร้อมยัง
ขอให้เบ่ง 3ทีออก
พร้อม
เมื่อคืนไหว้พระมาแล้วตีตีนขอพรให้ด้วยนะ
อ๋อ
ให้หมามีแบ่งเบ่งง่ายๆ ตอนนี้เราอยู่ในห้องคลอดแล้วนะคะ
หมอน่าจะมาแล้วแหละแล้วทำไมผู้ดูไม่มีอาการเลย
เมื่อคืนลูกแค่แบบปวดหน่วงนิดหน่อย แต่เดี๋ยวก็มาแหละ รู้สึกว่าเขาจะมาวันนี้ ตื่นเต้นไปหมดตอนเนี้ยขอกอดหน่อย ขอกำลังใจหน่อย
2 นาที2 นาทีเสร็จแล้ว2 นาทีแล้วห้ามลุกจากเตียงชั่วโมงหนึ่งขอชั่วโมงหนึ่งนะ
เมื่อกี้คุณหมอใส่ยากระตุ้นเร่งคลอดเจ็บมาก
อืม อืม คือหมอบอกว่าจะเร่งคลอดแล้วก็จะคลอดช่วงบ่ายนี้
บ่ายๆก็น่าจะคลอดแล้วแหละ
แล้วยาเร่งคลอดเมื่อกี้มันคือยังไงเขาใส่เข้าไป
ไม่รู้รู้สึกแต่ว่าเหมือนเอาอะไรดันเข้าไปแล้วแบบมันอย่างเงี้ยดึงปากออก ตอนแรกคุณหมอบอกเซนหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่
ตอนนี้ความรู้สึกเหมือน2เซน
มันเปิดขึ้นเรื่อยๆรอ
<laughs> เหมือนมันเดี๋ยว 3เซนปุ๊บคุณหมอบอกว่าบล็อกหลังได้เลยค่ะ
ก็จะโอเค
จะสบาย โอ้ปวดหลังปวดหลังจะหักเลยอะ ปวดหลังจะหัก
จะต้องฉีดบล็อกหลังแล้วล่ะ
พอใช้ตรงนี้มันจะไม่ต่างกับโบที่มันจะไม่เหมือนวิธีการฉีดยา
อันนี้ก็คือ
สร้อย กำไลเต็มตัว
ออกซิเจนแล้วเปิด7 เซนแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้หัวใจลูกขึ้นไป190
ใช่เมื่อกี้เราตกใจ
เพราะว่าตอนนี้ต้องให้ออกซิเจนเพราะว่าในท้อง
มีลูกใช้ด้วยสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว3เซนเจอกันนะลูก
3 hours later.
อ๋อ
มันค่อยๆเจ็บใช่ไหม
อีกแล้วมา หนึ่ง
มาแล้ว
ไอดินเอามาแล้วค่ะ
หน้าเหมือนใคร
สวยเหมือนแม่ค่ะ แปลกๆมากเลยเหมือนตุ๊กตาเลยป๊าป๊า
อย่างนี้ยัง <laughs> น่ารักจังเลย อืม
ตอนนี้เราออกจากห้องคลอดแล้ว เรากำลังจะไปห้องพักของเราแล้วนะคะ บ๊ายบาย โอเคเราถึงชั้น 6 แล้วนะคะ ก็โอ้ทำใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวนะ แต่ก่อนตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ชั้น 6 ได้ข่าวว่า renovate ใหม่ด้วยอ๋ออันนี้เป็นเนอร์เซอรี่เลย ก็คือเราพักห้องที่เป็นชั้นเดียวกับเนอร์เซอรี่นะคะ เดี๋ยวมาเปิดหน้าต่างเยี่ยมลูกตรงนี้ได้ จะรีวิวห้องพักให้ดูเลยแล้วกันนะคะหลับปุ๋ยคลอดที่บำรุงราษฎร์เนาะโอ้ห้องพักเขาใหม่มากเลยอะ renovate ใหม่หมดเลยอะแล้วก็มีวิวเป็นสวนอย่างนี้ให้เลย นี่เป็นโซนทานอาหาร ไมโครเวฟ ตู้เย็น อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ จุดล้างมือ คุณพ่อสามารถนอนตรงนั้นได้เนาะมีในส่วนของผ้าม่านด้วย กั้นตรงนั้น ถ้าคุณพ่อนอนอยู่ก็กั้นได้ แล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะชะดัง นะในมุมที่เราถ้าจะให้นมก็กั้นไว้จะได้ไม่โป๊เนาะ
The next morning.
Hello good morning ฟื้นแล้วนะคะ หลังจากที่เราคลอดกันเมื่อวานเนาะ ตอนนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจในโรงพยาบาลกันค่ะก็อาจจะเป็นภารกิจอาบน้ำให้ลูกนะคะ เอาลูกเข้าเต้า เดี๋ยวเราพาลูกอุ้มเลยแล้วก็ทำยังไงสำหรับการดูแลลูกเล็กที่บ้านเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูภารกิจ1วันกับไทลินกันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ คุณแม่ก็ถามมาเยอะค่ะ item อะไรที่พกมาโรงพยาบาล เดี๋ยววันนี้จะกางกระเป๋าให้ดูเลยนู่นกระเป๋าเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าอะไรจำเป็นที่ต้องใช้บ้างนะคะ item ที่หลับปุ๋ยทานก่อนที่จะคลอดบำรุงมานานแล้วนะคะ พกมาที่โรงพยาบาลด้วยก็คืออันนี้ค่ะ Milk Plus and More นะคะ เป็นน้ำหัวปีผสมอินทผลัมสูตรต่างๆนะคะ สูตรมะขาม สูตรพุทราจีน สูตรดั้งเดิม สูตรขิง แล้วก็สูตรเสาวรสนะคะหลับปุ๋ยก็จะทานต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมื้อนี้ทานสูตรมะขามแล้วกันเนาะสูตรมะขามขวดสีสวยน่ารักเลยนะคะอันนี้เรากินเป็นสูตรมะขามเพราะว่าเราอยากจะอึ รสชาติอร่อยมาก หลังคลอดเราก็เติมต่อนะคะ เพราะว่านมจะได้เยอะๆ อู้ฟู่อู้ฟู่มีไว้ให้น้องไทลินทานค่ะสำหรับสิ่งที่เราใช้ทำความสะอาดปากของน้องไทลินนะคะ ก็คือเราปุ๋ยจะใช้ตัว Mr. Fox ตัวนี้นะคะ เพราะว่าปลายของเขาเนี่ยเป็นผ้าก๊อซนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเขาเนี่ยจะหลุดออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเย็บแน่นหนามากๆแล้วสำหรับยุคโควิดก็คือไม่ต้องเสี่ยงเอาเชื้อโรคเข้าไปในปากลูกนะคะ แล้วก็เวลาเราเอาออกของน้องออกจากในช่องปากเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าพู่ของเขาเนี่ยเล็กแล้วก็เวลาเข้าไปในปากน้องเช็ดออกมาได้เลย เพราะว่าน้องยังบ้วนปากไม่ได้เนาะวิธีใช้ก็คือง่ายเลย เอาพู่ตัวนี้นะคะฉีกออกจากซอง ซึ่งเขาจะแยกออกมาจากในกล่องแบบนี้เป็นอันๆอยู่แล้วนะคะ สะอาดปลอดภัย แล้วเราก็เอาหัวแปรงอันนี้นะคะ จุ่มเข้าไปในน้ำต้มสุกหรือน้ำอุ่นนิดนึงก็ได้ ก็คือเช็ดไปบริเวณกระหงก็อย่างนี้อย่างนี้ก็ ข้างบนด้วยนะคะข้างในเช็ดได้หมดเลยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยเพื่อนๆอันนี้ must have นะคะ ต้องมีนะคะ ต้องพกมานะคะ สำหรับ item อีกอันนึงนะคะ คืออันนี้เลยมหาหิงนะคะ อันนี้เนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ยเลอง่ายมากๆนะคะแต่ปุ๋ยจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัว original ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเนาะเป็นมหาหิงสูตรดั้งเดิมนะฝาแบบนี้แล้วก็เป็นลูกกลิ้งนะคะ ทาไปตอนเช้านะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จทาวนท้องน้องนะคะ ปล่อยให้เขาแห้งโดยที่ไม่ต้องใช้สำลีหรือทิชชู่อะไร จะสบายท้องทั้งวันค่ะ เวลาทานนมเสร็จน้องจะเลอง่ายมากอารมณ์ดีไม่งอแงนะคะ อีกสูตรนึงเนี่ยเป็นสูตร Baby Natural Gel นะคะ สูตรใหม่ ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเจลเจลแต่ปุ๋ยเนี่ยจะเอาไว้ทาตอนอาบน้ำตอนเย็นของน้องกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์มันจะทำให้เหมือนเขาหลับง่าย หายใจโล่งไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็ทาแล้วสบายท้องมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับคุณแม่มหาหิงก็ต้องเป็นวิทยาสมนะคะ นี่นะคะเราถึงห้องเนอร์เซอรี่แล้ว ระบบเขา Security ดีมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโหอันนี้คือเขา renovate ใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องให้นมบุตร อันนี้ก็ทำใหม่
ใช่
เป็นห้อง private นะคะ นี่มีหลายห้องเลย ก็จะเป็นเหมือนเป็นที่สอนเข้าเต้า
ด้วยค่ะ
แล้วก็สามารถให้ยืมเครื่องปั๊ม
ได้ด้วยค่ะ
ปั๊มด้วยถ้าคุณแม่แบบไม่ได้เอามาอ๋อดีเลย
ใช้ของโรงพยาบาลได้เลยห้องอาบน้ำก็จะกว้างขึ้น
ห้องอาบน้ำ baby
สว่างขึ้นนะคะ
ว้า ว วิวดีด้วยค่ะ ก็คือตรงนี้ดีมากเลยนะคะ คือคุณแม่มือใหม่มาเรียนอาบน้ำที่นี่นะคะ
จะมีห้องให้นม VIP ห้องใหญ่
อันนี้เป็นห้องให้นมบุตรแบบห้อง VIP
อันนี้จะเป็นห้องใช่ก็คือจะเป็นห้องใหญ่ที่สามารถอาบน้ำแล้วก็ให้นมในห้องนี้ได้เลย
เนาะ คุณแม่นั่งให้นมตรงนี้คุณพ่อก็นั่งด้วยได้คุณพี่พยาบาลก็สอนอาบน้ำไปตรงนี้ด้วยได้เลย
นี่คุณพ่อ ใช่ อันนี้เป็นห้อง hearing test ค่ะเป็นห้องแบบทดสอบการได้ยิน
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์แบบว่าเก็บเสียงไว้ทดสอบตรวจการได้ยินของ
อ๋อเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขา
baby ใช่ใช
หูได้ยินไหมใช่ไหม่คะ คุณพยาบาลรู้ไหมว่าปุ๋ยเลือกบำรุงราษฎร์เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าปุ๋ยรู้สึกแบบปุ๋ยดูละครบ้านทรายทองไงปุ๋ยกลัวว่าลูกอะค่ะจะโดนสลับตัว
สลับคนอย่างเงี้ยเหรอ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย มีการ double check เรื่องแบบ patient ID ตลอด ไม่ว่าจะเป็นป้ายข้อเท้าน้องที่มีสองข้าง
อันนี้ใช่ไหมเช็คกับ
อ่าใช่ที่จะแบบมีชื่อแม่กับน้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ที่เนี่ยก่อนจะออกจากแผนกเนอร์เซอรี่ได้เราก็ต้องมีการ co-check ด้วยนะว่าแบบเราจะพาน้องไทลินไปที่ห้องแล้วนะ
อ๋อ
เช็คดูซิว่าใช่น้องไทลินไหมป้ายข้อเท้าครบสองข้างหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
พอออกไปปุ๊บเราก็จะไปเจอ station อีก station หนึ่งคือ station ของคุณแม่ co-check กับ station คุณแม่อีกทีว่าเราจะพาน้องไทลินไปห้องนี้นะใช่คุณแม่ชื่อนี้หรือเปล่า เป็นชั้นที่แบบ
โอ้ ค่ะ
over protect นิดนึงก็คือมี baby แล้วก็มีคุณแม่ด้วยใช่ไหมก็จะมีเป็นพี่รปภแบบเยอะนิดนึง
ค่ะ เอาง่ายๆขโมยลูกไปไม่ได้
<laughs> อาจจะยากมากพอสมควรใช่
ยากใช่ไหมคะ แต่ปุ๋ยอะชอบที่นี่ตรงนี้แหละเพราะปุ๋ยเหมือนหายห่วงที่เวลาลูกมาอยู่เนอร์เซอรี่แล้วจะไปหาเราระหว่างทางเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คือโดยปกติที่ baby คลอดเสร็จปุ๊บเขาจะอยู่ชั้นอีกชั้นหนึ่งเนาะคุณแม่ย้ายขึ้นมาน้องก็จะย้ายตามขึ้นมาด้วยระหว่างนั้นที่เรา
ค่ะ
transfer baby เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลหนึ่งคนพี่รปภหนึ่งคนตามกันขึ้นมาตั้งแต่ออกจาก NICU เข้าลิฟต์เราก็ล็อกลิฟต์เป็นแบบ private เลยก็มีแค่เราพี่รปภ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ baby
งั้นก็ปลอดภัยหายห่วงชอบตรงนี้แหละค่ะชอบที่สุดนี่ไงนี่ไงนะมาเห็นแล้วเห็นแล้วเดินมาอีกแล้ว
หายห่วง มาอีกแล้วเดินมาอีกแล้ว เดินตลอดเช็คตลอดเวลาเลย
นี่แหละเช็คเนี่ยค่ะเราต้องผ่านด่านขั้นนี้ก่อนนะคะแล้วก็ผ่านสแกนเข้าออกตลอดโอ้เนี่ยอย่างกับบอดี้การ์ดเลยนั่นไงนี่แหละค่ะความอุ่นใจของคุณแม่ไม่ต้องกลัว
ใช่ ข้างนอก อ้าวสองคนแล้ว เลย แทบจะซีกัน
กว่าจะผ่านด่านออกมาต้องเจอใดๆบ้างไปถึงลูกเราแล้วยังต้องไปเช็คข้อมือตรงนี้ให้
เออ ใช่ double check ในห้องอีก
ตรงด้วย ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่พยาบาลมากนะคะขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อ
เดี๋ยวให้คุณพ่ออาบนะ
ไม่ได้ทำมา3 ครั้งแล้วอะ
อุณหภูมิน้ำประมาณ 36-38 องศานะคุณแม่อันนี้ประมาณ 36 37 ค่ะ ให้เช็ดจากหัวตาไปหางตาค่ะทำให้สะอาดก็ให้คุณพ่อกลับด้านค่ะ
เช็ด
ใช่ครั้งเดียวพอ
แต่ลูกดูสบายมากเลยอ่ะ นี่นะคะคุณพ่อกำลังเช็ดสะดืออยู่
วางตรงนี้ได้เลยค่ะใช่ ให้เอามือแนบลำตัวคุณพ่อเอามือน้องแนบลำตัวแบบนี้ แล้วก็ดึงผ้ามาให้แน่นนะ
ห่อตัว
ใช่ค่ะใช่เสร็จแล้วก็เอามือนี้แนบลำตัวค่ะ
แล้วก็ห่อ
ค่ะแล้วก็ดึงไปฝั่งโน้นคุณพ่อ พอมาถึงตรงนี้คุณพ่อต้องเอามุมผ้ามาฟิตตรงนี้ให้ด้วย
อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก้นฝั่งนี้ขึ้นค่ะ คุณพ่อก็เอาผ้าตวัดมาฝั่งนี้
เตียงมวนคนสวยใส่ค่ะ
ใส่หมวกไหมคุณแม่ ใส่หมวกอีกไหม
ตื่นแล้วไม่ร้องด้วยหิวนมมาจีได้ดีทำปากกระจุกกระจิก ตอนนี้ไทลินกำลังกินนมนะคะ น่ารักมากเลยกินนมทุก 3-4 ชั่วโมงนะคะคุณพยาบาลก็จะเข็นรถเข็นข้างหลังเนี้ยปะเข็นมาแล้วก็มีบอดี้การ์ดด้วยนะมีบอดี้การ์ดพามาใช่ไหมคะ
น้องทำอะไรอยู่
น้องกินนม
หมายถึงไอ้ที่รองน้องคืออะไร
ค่ะสนใจสิอันนี้นะคะเป็น item หนึ่งที่หมอมีก็แนะนำเนาะเป็นของ Alpinio นะคะที่ช่วยอุ้มละกันสำหรับคุณแม่ที่มือใหม่เนาะที่แบบเอ๊ะไม่รู้จะอุ้มลูกยังไงแล้วลูกยังตัวอ่อนๆอยู่อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอาอันนี้มาช่วยอุ้มนะคะก็จะทำให้ลูกเข้าเต้าได้ถูกท่าองศาถูกต้อง 30-45 องศามันก็จะแบบเข้าเต้าได้พอดีแล้วเราก็ไม่เมื่อยอะไรเงี้ยหลังลูกกินก็คือไม่ต้องกลัวลูกจะแบบแหวะนม
อืมไม่เลย
หรือว่าเป็นกรดไหลย้อน
มันไม่แข็งเหรอ
อันนี้มันเป็นกึ่งนิ่มกึ่งแข็งเนี่ยค่ะเวลาเราจับมันจะเป็นทรง
อืม มีที่รองคอน้องด้วยเนาะสันหลังสะโพกของน้องนะ
พอดีเลย พออันนี้มันเป็นกึ่งแข็งกึ่งนิ่มเนี่ยเขางับเราได้ปุ๊บเขาดูดได้เลย
นี่สบายมากเลยนะเนี่ย
สบายมากเลยใจเลย
ดูดปุ๊บหลับปั๊บ
กินเก่งกว่าตินนะ ดูด หลังจากที่เราให้เต้าเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ item อีกอันหนึ่งที่แนะนำให้คุณแม่ต้องมีนะคะนี่เลยที่นอนนะคะการกดไหลย้อนนะคะแล้วก็เป็นที่นอนกันสะดุ้งได้ดีมากๆนะคะทำให้ลูกเนี่ยนอนได้นานไม่ตื่นมาง่ายๆเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลังของเด็กตัวไส้เขาด้วยเนี่ยจะมีความพรีเมียมนะมีสารเคลือบทำไม่ให้มีไรฝุ่นไม่ให้มีไวรัสแล้วก็ไม่ให้มีพวกแบคทีเรียนะคะจึงทำให้เวลาลูกนอนเนี่ยไม่ต้องกลัวลูกเป็นภูมิแพ้อะไรแต่อย่างใดนะคะเป็น item ที่จะต้องมีมากๆนะคะอันนี้เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะ1วันกับ baby ไทลินค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณแม่ๆนะคะว่าหรือว่าใครที่กำลังจะ plan คลอดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับ item ที่จะต้องเอามาที่โรงพยาบาล lubpuizzz ก็ใส่ไว้ในคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์หรือใครต้องการได้ข้อมูลเนี่ยแชร์ลิงก์ไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้lubpuizzzด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ ก็จะพา baby ไทลินกลับบ้านนะ ก็รอติดตามชมกันนะคะ ไปแล้วค่ะ